สวัสดีค่ะ พลอยนิสา แฟมิลี่รายงานโตคือเก่าเด้อค่ะ พลอยนิสา แฟมิลี่ เอฟ ซี เป็ดน้อยกับกาบคือเก่าเด้อค่ะโอ้ยน้องเป็ดน้อยเนาะมื้อนี้ก็พยายามไปเบิงเบิงเบิงน้องไปไปไหนเนาะน้องน่าสิไปทำบุญมื้อนี้ น้องน้องน่าสิไปทำบุญวัดมหาโชคมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าพระอาจารย์นัดตอนเช้าๆว่าให้ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ว่าซั่นเดะน้องก็เลยยังไม่ได้ออกมา <laughs> ยังไม่ได้ออกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะก็บ่เป็นหยังก็คือทอดคือเก่า ค่ะคือทอดคือเก่า เอฟ ซี คือทอดคือเก่าเด้อเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อ แล้วที่นี่ก็ มันมีหลายๆเรื่องเข้าไปบางช่องบางช่องก็โอ้ยไปจะเว้าๆอีหยังเนาะ งัดอีหยังออกมาเนาะแต่ละช่องแต่ละช่องก็ได้บางบางช่องก็ได้ เอ้ยหาว่าไปกอดกับผัว ไปกอดกับผัวผัวมันว่าซั่นเด้ โอ้ยสายฝนนั่นเพิ่นบ่แม่นผัวสายฝนนั่นเพิ่นเป็นผู้หญิง <laughs> สายฝนนั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาแต่ผัวนะเพิ่นบ่เอาดอกเพิ่นเป็นผู้หญิงเพิ่นว่า โอ้ยเนาะ มีก็บางช่องบางช่องเท่านั้น <laughs> มีอยู่สองสามช่องนั่นน่ะที่ว่าเนี่ยเนาะโอ้ยผัวเขาผัวเขาว่าจังได๋เขามีผัวว่าซั่นเด้ โอ้ยบ่จักว่าสร้างเรื่องปั้นเรื่องมาจังได๋มันบาปเด้ออย่าไปเที่ยวอย่าไปเที่ยวหาว่าเนาะก็บ่ได้ว่าแต่ว่าช่องไหนดอกแต่ว่าเอาว่าช่องที่ว่าว่านั่นล่ะแต่ว่าโอ้ยบ่น่าไปเว้าทำนู่นทำนี่เนาะ เว้าเฮ็ดหยัง <laughs> อย่าไปว่า คนหนึ่งเขามีผัวคนไหนมันก็มีกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าใจตัวเองสิบอกว่าว่ามีน่ะมีหรือบ่มี <laughs> คนมันมีอดีตกันทั้งนั้นแหละพี่พลอยก็มีอดีตพี่พลอยน่ะ เออไปพูดคุยมาเฮ็ดหยัง <laughs> พี่พลอยก็มีอดีตคือกันคนที่เว้าก็มีอดีตคือกันช่องที่ว่าคนก็มีอดีตคือกันนั่นล่ะแต่อย่าเที่ยวไปหาว่าคนอื่นเขามันบ่ดีดอกเที่ยวไปหาว่าน้องเขาจังซั่นน้องที่มันบ่ดีดอกน้องก็บ่เคยว่าพวกเจ้าซักเทื่อนึงน้องบ่ฮู้จักพวกเจ้าซ้ำบ่เคยเห็นหน้าพวกเจ้าซ้ำอย่าไปว่าเขาเนาะ แต่ก็มาอีกเนาะอีกช่องนึงช่องน้องน็อตเนาะช่องน้องน็อตก็โอ้ยเพิ่นไลฟ์สดเนาะเวลาไลฟ์สดเอ่อน้องอหย่างนั้นน้องกระต่ายเนาะน้องกระต่ายน้องของน้องคำลานี่เนาะ น้องน็อตก็เชิญขึ้นไปคุยน้ำนะน้องเพิ่นก็เว้าดีดีเพิ่นก็เอ่อเอื้อยเพิ่นเนาะ เอื้อยเพิ่นเพิ่นก็เว้าดีนั่นตัว เอื้อยเพิ่นน่ะเพิ่นก็สงสารเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะไปว่าเอื้อยเพิ่นน่ะเนาะไปว่าพี่สาวเพิ่นน่ะใครก็สินั่นเนาะน้องเขาก็เว้ามาเห็นว่าพี่พลอยเห็นอยู่อ่ะขึ้นเวทีน้ำน่ะ อ่าน้องเขาก็เว้า ต่อต้านนะนะว่าเหมือนก็แบบว่าว่าพี่สาวเขาขนาดนั้นเนาะเขาก็เสียใจแล้วเนาะเขาพี่น้องกันเนาะบ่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 ใส่ว่าจะอ่าน้องสาวเอเสียใจดอก เอฟ ซี ทุกคนเสียใจกันหมดอ่ะที่บ่ว่าไปเว้าซั่นน่ะพี่พ่อเองพี่พ่อยังเสียใจเลยไปว่าเขาตำนั้นไปว่าเขาเฮ็ดหยังบ่ต้องไปว่าเขา แล้วก็มาขึ้นเวทีก็น้องน็อตก็หาว่าน้องน็อตเป็นเป็นผัวเมียกันว่าสิเนี่ยโอ้ยบางช่องก็ได้ก็ละกันช่องคุณล่ะ <laughs> ช่องพุ่นละ ไปว่าเขาเป็นผัวเมียกันอีกโอ้ยเป็นผัวเมียมันเอาผัวเมียมันมาขึ้นยังไงโอ้ยเว้าไปตัวโอ้ยคือมาปั่นเรื่องเก่งเก่งเนาะโอ้ยตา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 ย ขนาดพี่พลอยเป็นผู้หญิงเนี่ยนะพี่พลอยยัง บ่ถึงขนาดนั้นเลยพี่พลอยบ่กล้าบ่กล้าเว้าถึงขนาดนั้นเลยนะ เอาไว้ในใจซ้ำนี่นะ ปั้นปั้นน้ำเป็นโตนี่บาปเด้อที่บอกให้หน้าตาบ่คือเขาดอกคนที่ว่าปั้นน้ำเป็นโตที่ว่าต่างเรื่องเก่งอ่ะหูมาจังสั่นหูมาจังสี่นะตัวเองบ่ได้หูจักหน่อยเห็นก็ยังบ่เห็นเขาเลยเห็นก็ยังบ่เคยเห็นเขาเลย แล้วก็ไปว่าเขาจังสั่นว่าจังซี่แล้วตัวเองอะหน้าตาบ่คือเขาดอก ต้องเบิ่งต้องเบิ่งนำเนาะต้องต้อง <laughs> ว่าเขาหน้าตาบ่คือเขา <laughs> หน้าตาของเขาก็ยัง หน้าตาของน้องเขาน้องสาวเขาน้องน้องเขาหลานยังบ่สวยงาม <laughs> ไอ้คนที่ว่าเขาน่ะหน้าตาบ่เบิ่ง <laughs> เบิ่งตัวเองก่อนอย่าไปว่าเขาตัวก็อยู่ซ้ำตัวนี่ล่ะอย่าไปว่าเลยเอาแต่เรื่องจริงมาเว้าเนาะเป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้น้องเขาเป็นแบบ เป็นกำลังใจให้น้องเขาวางท่านจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาน่ะพี่พลอยอยู่พี่พลอยบ่ได้ว่าไผเด้นี่พี่พลอยบ่ได้ว่าเขาไผเด้นี่มีแต่ว่าแบบว่า มีแต่ว่า คุยกันว่าเออเป็นกำลังใจให้น้องเขาพวกเขาชาว เอฟ ซี พลังบวกบางทีนะก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาน้องเขากำลังแบบว่า กำลังมีจิตใจที่บ่ดีเนาะกำลังที่ว่า จิตใจน้องเขาที่บ่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่าน้องเขาก็เขาก็บ่อยากถึงสิไล่ตดนั่นนะน้องถ้าว่าไล่ตดที่ไหนแล่นเขาก็ไปปึ๊บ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 แล่นไปบ่ตัวกวนก็หลายหลายพวกตัวแล่นไปเป็นกำลังใจให้ไอ้พวกคนที่กวนก็มีจังซี่นะ เอ้าเขาก็ต้องลงสินะเรียกว่าอีหยังจ้องกันอยู่แล้วเนาะเรียกว่าอีหยังก็ได้ อีหยังก็ผิดไปหมดน้องเขาน่ะพี่พลอยเห็นนะน้องเขาก็บอกแล้วว่าเขารับผิดผู้เดียวถึงจะว่าถึงจะก็ถูกก็ว่าเขาก็ถูกเขายอมรับผิดจะดีกว่าเขายอมบ่ปากจะดีกว่า เอฟ ซี เขาก็พอใจที่น้องเขาเฮ็ดแบบนี้ พวกคุณน่ะจะพอต่อต้านอีหยังกันโอ้ยเห็นไปขุดอีหยังเนาะโอ้ยแต่งงานแล้วมีผัวแล้วโอ้แต่สมัยไหนสมัยหยังยังโอ้ยบ่จักว่าอีหยังกันเนาะพี่พลอยเข้าไปฟังนี่แล้วก็โอ้ยก็ปวดหัวแต่ว่าบ่เว้าดอกแต่บ่เว้าไปฟังซื่อๆฟังซื่อๆก็บ่ค่อยอยากฟังเด้ล่ะสิ่งที่บ่ดีนะพี่พลอยบ่ค่อยเข้าพี่พลอยเคยเข้าไปเทื่อนึง หรือสองเทื่อตอนนู้นน่ะ เอาพอเข้าไปแล้วเอออันนี้บ่แม่นแล่นออกมา เพราะอันนี้บ่แม่นแล่นออกมาเพราะอันนี้บ่แม่นแล่นออกมาบ่ได้ย่างใจก็แล่นออกมาบ่ได้ดังใจก็ว่าพี่พลอยก็เลยบ่บ่เข้าเลยพี่พลอยบ่เข้าเลยเนี่ยมีแต่ว่าเออเห็นเขาเว้าเว้ากันซื่อๆนะพี่พลอยบ่เข้าเลยแต่ช่องที่ไหนที่ว่าด่าคนที่ว่าบ่ค่อยดีพี่พลอยบ่เข้าเบิ่งอะเบิ่งอยู่แวบนึงอะฮู้ว่าเขาด่าเราพี่พลอยก็ออกเลยเพราะว่ามันใจใจมันบ่ค่อยดีนะ เพราะว่าไปเห็นที่ว่าเขาด่าคนนะโอ้ยอย่าไปด่าน้องเขาเลยเนาะน้องเขาบ่ได้เฮ็ดความผิดให้ขายน้องเขาบ่ได้เฮ็ดความผิดให้เจ้าน้องเขาบ่ได้ ให้เฮ็ดความผิดอีหยังให้คุณเลยเขาบ่ได้เฮ็ดความผิดอีหยังให้ เอฟ ซี เลย FC น่ะบางคนน่ะแบบน้อยคนที่ว่าเขาที่ว่าน้องน่ะน้อยคนมีแต่ว่าคนที่ฮักน้องสงสารน้องเท่านั้นน่ะ อย่าไปว่าเขาเลยนั่นน่ะโตก่อนที่ว่าคนอื่นน่ะต้องหาต้องหันไปหาตัวเองก่อนว่าตัวเองดีบ่ ที่ว่าประวัติเขาเป็นมาจากไหนต้องเบิ่งประวัติตัวน้ำประวัติตัวเอ่อประวัติตัวน้ำนี่ดีบ่ที่น่ะแต่ก่อนนี่ประวัติข่อยมาดีบ่ที่น่ะต้องเบิ่งน้ำก่อนที่ไปว่าคนอื่นน่ะถ้าประวัติกันซ้ำๆกันหรือว่าจังไดนี่อย่าไปว่าเขา ตัวหูตัวดี ถ้ามาว่าตัวเองว่าตัวเองดีตัวเองตัวดีความคิดความดีเข้าตัวความชั่วให้คนอื่นมันก็บ่แม่นเนาะพี่พลอยไปเห็นหลายๆช่องนะมื้อนี้พี่พลอยก็อยากมาเว้านี่ล่ะเพราะว่าพี่พลอยไปเห็นหลายๆช่องแล้วโอ้ยเฮ้ยมันบ่แม่นเด้นี่มันบ่แม่นนี่แต่ว่าก็บ่เว้าดอกแต่จะเบิ่งฟังซื่อๆเบิ่งมาหน่อยนึงก็ออกเลยบ่อยากฟังที่น่ะเรื่องบ่ดีแต่สิฟังอีหยังเนาะความความดีเข้าตัวความชั่วให้คนอื่นน่ะมันบ่แม่นจังซี่น่ะ อืมประวัติโตก็มีคือกันนั่นล่ะข่อยก็มีประวัตินี่ ข่อยก็ไม่ได้ว่าตัวดีนี่นี่ประวัติอีหยังได้ไปสืบๆเอาก็ได้ดอกเยอะแยะไปแล้วใครก็สิมาเว้าบ่มีใครเว้าดอก โตทำนับนับณปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดอันนี้ก็พอใจแล้วน้องหลาเขาไม่ได้ว่าไผเขาไม่ได้ว่าไผถ้าเขาว่าเออคุณนั่นเป็นจังซั่นคุณนั่นเป็นจังซี่เออคนนั่นเป็นจังซี่เออไปว่ายังตัวพี่พ่อกับบ่ตอบแต่ว่าจังซั่นพี่น้องเขาบ่เคยได้ว่าไผเด้อเนาะเจ้าก็ได้เนาะเอ้ย ช่องคุณกับช่องคุณก็คือกันช่องช่องผู้ชายน่ะโอ้ยเนาะแล่นไปช่องนู้นแล่นไปช่องนี้ <laughs> พี่พ่ออยากหัวน้องน็อตอะเนาะที่ว่าช่องของน้องน็อตก็ไล่ตัวอยู่กับน้องกระต่ายนะน้องกระต่ายดังเลยเด้อทุกมือนี้ <laughs> น้องกระต่ายน้องสาวของน้องหลาเนาะที่แรกพี่พ่อก็ว่ากระต่ายคือไข่น้อที่ไหนได้ครับพี่พ่อหูบอกว่านี่เป็นน้องของน้องหลาขนาดเพิ่นเมื่อคืนนี้ก็ยังดังยังยังต่างมาว่าว่าหาว่าเขาเป็นผัวเมียกันก็ น็อตชาแนล <laughs> พี่พี่พี่ราชิตาเป็นว่าน้องน็อตเพิ่นเป็นผู้สาวน้องน็อตเพิ่นไม่ได้เป็นผู้ชายน้องน็อตเป็นเป็นผู้สาวว่าซั่นเด้ <laughs> อืมพวกเจ้าก็สร้างว่าเนาะแต่งเรื่องกันเก่งเก่งเนาะ เออคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อค่ะกันยังว่าน่ะพี่พ่อเพิ่นบอกคือความดีเข้าตัวเอาความดีเข้าตัวเอาความชั่วให้คนอื่นมันบ่แม่นเด้อปรับโตสมัยเนาะมาโตมาฮักกันฮักกันหันหน้ามาคุยกันดีกว่าบ่มีหยังเนาะเพื่อนๆทุกคนเด้อเพื่อนๆหลายๆคนที่ว่า อ่า ก็เนาะก็ฮู้จักกันดีกับเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นเนาะก็บ่ได้โกรธได้เคืองอีหยังกันดอกเนาะเอาล่ะ นั่นล่ะเนาะคลิปนี้เท่านี้เจอเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ่มีหยังจ้าเป็นกำลังใจให้เป็ดน้อยคือเก่าเด้อเดี๋ยวก็อีกวันที่วันที่สิบเก้าแล้วยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอีกสามมื้อนึงเนาะเป็นกำลังใจกันเนาะเป็นกำลังใจไป เอ่อคอนเสิร์ตกลุ่มเปิดเนาะเดี๋ยวเจอกันอยู่พุ่นเนาะค่ะอยู่กันหน้าฮ้านเด้อค่ะไปเจอกันอยู่หน้าฮ้านเนาะ FC ทุกๆท่านเนาะ FC พลังบวกเด้อบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ <laughs>